เมื่อโรงพยาบาลแห่งนี้ มีความลับที่ซ่อนอยู่ในชั้นใต้ดิน
ความลับอะไรเหรอ นั่นนะสิ
ความลับเลยเหรอ
ฉันไม่รู้
และความลับนั้นกำลังจะถูกเปิดเผย
อย่าเปิดเผยเลย ถ้าเกิดว่ามันโผล่ออกมาอีกแล้วก็ อยู่ไม่ได้นี่
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ อยากรู้ความลับก็ลงไปที่ชั้นใต้ดิน
สวัสดีค่ะ นี่คือชั้นใต้ดิน ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ
และความลับที่ว่านั้นก็คือ ห้อง ชันสูตร และที่นี่มีตู้แช่เย็น และในวันนี้เราจะมาล่าท้าผีกัน
เอาละครับ คุณหมอ midori คุณได้ย้ายไปอยู่แผนกชันสูตรนะครับ
ฮะ แผนกชันสูตรเหรอคะ จะดีเหรอคะ
ดีสิครับ แผนกนี้ไม่ค่อยมีคนทำ ผมคิดว่ามันเหมาะกับคุณที่สุด
แต่ว่า
ไม่มีแต่หรอกครับ ถ้าทำแล้วจะได้เงินคูณ3เลยนะครับ
โอเคค่ะ ตกลง งั้นลงไปที่ชั้นใต้ดินกันเลยนะคะทุกคน สวัสดีครับ คุณคือคุณหมอที่จะมาชันสูตรศพใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ดีเลยครับ ผมทำงานที่นี่มาเป็นเวลา10 วันแล้ว และผมคิดว่าวันนี้ผมต้องลาออกแล้ว จดข้อมูลนะครับ ที่นี่ทำงานไม่ยาก คุณจะต้องทำการทำความสะอาดร่างกายของผู้ป่วยทั้งหมดที่ลงมา เฮ้ย ผู้ป่วยบ้าบออะไร คนที่ลงมาอยู่ที่ชั้นเนี้ย ส่วนใหญ่อะไม่มีลมหายใจแล้วนะทุกคน พี่อะไม่กล้าพูดคำคำนั้น ทำไมอะเพราะว่าพี่กลัวดิ ไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆละขอหลับก่อนละกัน เจ้านาย อะไรเหมียว เอะอะโวยวายอะไร เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง จริงด้วย เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนรถเข็นเลยอะนั่นไง ที่นี่มีเจ้าหน้าที่อีกคนเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้สิ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะทำการชำแหละอยู่นะเนี่ย เจ้าบ้าใช่โอ้สีผิวเริ่มเปลี่ยน สวยแล้ว ฉันทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เอาแล้วไง ทำไงต่อ หูย ตัวเริ่มเหลืองแล้วด้วยอ่ะ สีผิวมันเริ่มเปลี่ยนสภาพอะทุกคน ดูดิ สีแบบนี้ นี่มันใกล้เน่าแล้วปะเนี่ย เฮ้ย เธออย่าลีลาได้หรือเปล่า ของแบบนี้มันต้องรีบทำ รีบปิดจ็อบ จะได้จบๆไป ยิ่งปล่อยไว้นาน มันไม่ดี ต่อตัวของ ผู้หญิงคนนี้ เร็วเข้าสิ รีบๆทำ ขอล้างมือก่อนนะคะ เฮ้ย ไม่ต้องล้างแล้ว มาได้แล้วไอ้หนู ค่ะ เฮ้ย เอาไงดีอะทุกคน ทำไมอยู่ดีๆเขาลุกขึ้นมา สงสัยเส้นกระตุก เดี๋ยวใจเย็นนะ อย่าเพิ่งลุกนะ จังหวะนี้เริ่มสยองแล้วนะทุกคนนะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องล้างมือเราให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์ และจากนั้นเราก็ต้องทำการเย็บเลย แล้วก็ฉีดฟอร์มาลีนเข้าไป เพื่อให้ผิวดึงดัง ขอตรวจชีพจรแป๊บหนึ่งนะ โอเค ชีพจรไม่เต้นแล้ว แสดงว่าเดี้ยงไปแล้ว มันก็แน่อยู่แล้วป่ะเจ้านาย และทีนี้เราก็จะมาปรับแต่งร่างกายให้ดูสวยงามวิบวับ จับใจ เอ้ยเร็วๆเฮ้อ และทีนี้ก็จะต้องมาจัดการกับหัวกะโหลกตรงนี้ อะไรเหมียวเขาลืมตา ลืมอะไร ลืมตา เฮ้ย ลืมตาจริงๆด้วยอะ ผีหลอกแน่ๆเลยเจ้านาย ใจเย็นนะเหมียวนะ ร่างกายเขากำลังยืด หรือว่าเขาจะกลายเป็นผีเปรต เฮ้ย สีผิวก็เปลี่ยนอีกแล้วอะ ช่วยแล้ว เจ้านายทำให้เขาโกรธ โกรธบ้าบออะไร เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย มันกำลังคลานลงมา มันกำลังคลานลงมาเอ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยนี่มันจูอ่อน เฮ้ย เหมือนกระดูกจะไม่เข้าที่ด้วยอ่ะเฮ้ย แอบก่อน เฮ้ย เจ้านายเอาไงดีอะ ไม่รู้เหรอ นิ่งๆไว้ อย่าส่งเสียง อย่าส่งเสียง เฮ้ย มันมาแล้วเจ้านาย เจ้านาย กระดูกดังกรอบแกรบมาเลย เบาๆเบาๆอย่าส่งเสียง ไม่ไหวแล้วเว้ย ใครจะอยู่ก็อยู่ไป พี่ไม่อยู่แล้วจ้า คุณหมอ ช่วยด้วยค่ะ คุณหมอ เฮ้ย ทำไมเขาไม่คุยกับเรา เขาเป็นผี หมอหาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเหมียวเหมือนเขาจะไม่สบายนะ เฮ้ย อย่าไปดูเขาเลยจังหวะนี้แกล้งตายดีกว่าเจ้านาย ตายแล้วมานอนทำอะไรตรงนี้ล่ะคะคุณหมอ เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ ไปพักผ่อนในนี้ก่อนละกันนะ เอาเฮ้ย นี่มันห้องอะไรเนี่ย ปล่อย นี่มันห้องดับจิตนี่หว่าปล่อย ช่วยแล้ว ที่นี่มีผีเต็มไปหมดเลย ทำไงดีอะทุกคน ออกไม่ได้อะ เฮ้ย นั่งลงนั่งลงนั่งลงเหมียวสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง พี่ครับ พี่ เอ้ย มีคนมา ตกใจหมดเลย
เฮ้ย ข้างหลังนาย
พี่ครับ พี่ ผมเห็นผี พี่ครับ
เอ้า นี่พี่มายืนตรงนี้ได้ยังไงอะ ก็ไม่รู้สิคะ หนูเห็นพี่กรีดร้องอะแล้วพี่เข็นศพมาในนี้แล้วพี่ก็ต้องเอาไปแช่แข็งสิคะ รออะไรอะ
จริงด้วย งั้นเข้าไปในตู้แช่แข็งแล้วกันนะ เฮ้ย เหมือนเห็นภาพหลอนเลยทุกคน ไม่เป็นไรแน่นะครับพี่ ผมว่าพี่ควรไปพักก่อนนะครับ
นั่นน่ะดิ พี่ว่าพี่ควรจะต้องนอนหลับพักผ่อนก่อน แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มานอนอะไรตรงนี้เจ้านาย ทำไมอยู่ดีๆ พี่ขยับตัวไม่ได้อะเหมียว ไม่รู้ แย่แล้ว มันกำลังจะเอาเจ้านายแช่ฟิต อย่าพึ่ง ยังไม่ได้เปิดตู้เลย เอาเป็นตู้นี้แล้วกันนะ น่ากลัว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย